ครับโอ้ มันอยู่ราชบุรีนาน นานแล้วก็ยังไม่เคยมานั่ง
ตรงนี้คือบางแพราชบุรี
ไอเรือแบบนี้เลย ครับ
เป็นเขตติดต่อกับนครปฐมแล้วเพราะวิ่งไปตรงนี้อีกสองกิโลเข้าเขตอำเภอเมืองนครปฐมแล้ว
ครับ เอ่อโอ้โหชนชนชมสวยๆนั่นเลย โดยส่วนตัวผมก็ชอบนะเอ๊ะตัวนี้เป็นด่างเหรอครับหรือว่าอะไรครับ
เป็นอนาคอนด้าด่างครับ
อ๋ออนาคอนด้าด่างครับ
ผมทำเม็ดขายด้วย
อ๋อ
ทำเม็ดส่งให้กับฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่เขาทำเขาทำส่งนอกเขารับซื้อเม็ดไง
อ๋อครับครับอันนี้เป็นสวน คุณรุตนะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆคนไหนเขาอยากได้ชนชมผม จะได้ แนะนำด้วย อ่าเนี่ยครับ วันนี้ผมมาดู มะเดื่อฝรั่งนะครับ สวนคุณรุตอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับมะเดื่อฝรั่งอันนี้
เอ่ออันนี้ บี ที เอ็ม
บี ที เอ็ม บี ที เอ็ม ก็หวานนะครับ
หวานครับผลใหญ่
บี ที เอ็ม ก็หวาน
บี ที เอ็ม เป็นตัวแรกๆที่เข้ามา
ครับ ตัวนี้ออสเตรเลียไหมครับ
จินโอเพ่น
อ๋อจิโนเฟนโอ้โหจริงๆแล้วอยากลองชิมดูมากเลยจิโนเฟนเนี่ย
มันไม่มีสุก
ไม่มีสุกนะ
<laughs> ใช่ไอ้ลูกใหญ่ที่เห็นนี่มันก็ไม่สุกหรอก
จิโนเฟนนี่ลูกใหญ่มากเลยนะ
มีอันนี้เดี๋ยวก่อนดูสุกนะ
ครับ จิโนเฟนลูกใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวคุณรุตกำลังจะเก็บจิโนเฟนให้ จิโนเฟนนี่คือหนึ่งในตัวตัวเทพไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ
นี่ก็ยังไม่สุกนะ
นี่ยังไม่สุกดีนะครับ
เดี๋ยวถ้ามันตอนสุกอะมันจะเบิ่มมันจะขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็นกจิกไว้เละเทะหมดแล้วนะ
ตัวนี้เป็น จิโนเฟนนะครับเป็นมะเดื่อฝรั่ง สวนคุณรุตนะครับที่นี่มีครบเลย มีโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆนั่นเลย นะครับ โอ้ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากเลยได้มีโอกาสมาเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรครับแบบนี้ร่องร่องสวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับทางนี้จะเป็นร่องสวน
เป็นร่องสวนครับ นะครับ ฝรั่ง ฝรั่งพันธุ์อะไรครับคุณรุตครับ
ฝรั่งที่นี่มันจะมีหลักๆมีกิมจู
อ๋อกิมจูครับ
ไร้เมล็ด แล้วก็จะเป็นพวกสายแดงๆก็เริ่มเอามาปลูกแล้วพวกผงเป่าสือ
ครับ
พวกแตงโม
ครับ โอ้แต่ชนชมนี่ผมชอบจังเลยนะ
ผมทำชมๆขายมาล้มสิบกว่าปีแล้ว
ครับครับคือ
ขุดแล้วก็ไอ้ปลูกแล้วก็พอใหญ่ๆก็มาขุดขาย
ครับแล้วก็สภาพดินอะไรมันอำนวยมากเลยอะ มันมันเขาเรียกว่าอะไรมันพื้นที่มันไม่มีว่างเลยแบบเนี้ย
ใช่ครับ
แบบ เหมือนกับ ไปพร้อมๆกันแล้วก็โตไปด้วยกันไม่เวลาให้น้ำก็ให้ไปทีเดียวเลย
ใช่
นี่เป็นฝรั่งโอ้โหเข้ามาในร่องสวน โอ้วันนี้เป็นโอกาสดีมากเลย อันนี้ กลับไปทางนี้ ครับนี่เป็นฝรั่งฝรั่งนี่เก็บหมดแล้วใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้มันหมดรุ่นนะครับจะมีเป็นดอกเล็กๆก็จะเริ่มห่อ
อ่า ครับตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับไอตัวมะเดื่อ
ตัวนี้เป็น ซี ดี ดี บี
อ๋อ ซี ดี ดี บี ครับลูกก็เล็กเหมือนกันนะ
ใช่ ซี บี ลูกเล็ก
ลูกเล็กนะตัวนี้ลูกลายตัว
อ่า บี เอ็น อาร์ ครับ
บี เอ็น อาร์ โอ้โห บี เอ็น อาร์
บี เอ็น อาร์ จะไม่ค่อยเห็นต้นใหญ่หรอกเพราะ บี เอ็น อาร์ ขายดีตอนขายหมด
ครับจริงๆผมอยากจะได้ออสเตรเลียด้วยสักส่วนหนึ่งคุณรุ่นยังไม่มีเนาะ
ออสเตรเลียมันจะมีตัวที่คล้ายออสเตรเลียคือเป็น เอ่อ Purple Jordan
อ๋อ Purple Jordan ครับ
จะคล้ายคล้ายกันค่อนข้างคล้ายกันแต่ยังแยกคนละชื่อ
ครับ อ่า ครับ ข้างหน้านี่ก็อิลักกี้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นอิลักกี้ที่ต้นใหญ่มาก สมแล้วที่บอกว่าไม่ที่อื่นไม่ ที่อื่นน่าจะไม่โตเท่านี้อือหือ
เนี่ยเมื่อวานผมตัดกิ่งสดไปต้นเดียวเนี่ยร้อยกิ่ง
ต้นนี้นะครับ
เห็นกุ้นๆไหมเนี่ยตัดไปเมื่อวานเนี่ยที่ใบกองอยู่เนี่ย
ครับ เหมือนต้นโพเลย
ต้นต้นเดียวเนี่ยเมื่อวานผมตัดกิ่งสดขายไปร้อยกิ่ง
โอ้ต้นใหญ่ไอ้
ต้นเดียวเห็นไหมยังยุบไปหน่อยเดียวเอง
ใบ ครับใบใหญ่มาก ร้อยกิ่งก็แปดพันแล้วสิครับ
ขายพันร้อยกิ่งเอ้ยกิ่งละสิบบาท
<laughs> กิ่งหนึ่งสิบบาท
กิ่งสดกิ่งสดกิ่งสดไม่ใช่กิ่งตอน
เอากิ่งสดอ๋อกิ่งสดครับ
กิ่งสดตัดยี่สิบเซนนะขายกิ่งละสิบบาท
อ๋อ ครับครับอ๋อกิ่งสด
เข้าไปชำ
โอ้ ครับอืม ครับนี่ครับ สวยมาก อ่า โอ้มี เอ่อโอ้โหชนชมนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่มันเล็กๆแล้วใหญ่ๆขุดไปแล้วครับ
ครับ
ขุดไปหลายคันรถแล้ว
โอ้นี่ต้น อันนี้อิรักกี้เหรอครับ
ใช่ก็เนี่ยจะตัดต้นนี้ให้ให้ตอนไว้
ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก
มีใหญ่กว่านี้แถบนู้น
ครับ คือดินเขาสมบูรณ์เนาะ
ใช่
นี่ต้นโอ้ฝรั่ง ฝรั่ง
ขึ้นมาพอตัดตัดที่ต้นนี้
ครับครับ เดี๋ยวกัน
ปีเก้าขึ้นมา
ขึ้นนะ อึ๊บ โอเค โหนี่คือแบบใช้พื้นที่คุ้มจริง นี่แหละผมผมว่ามัน เนี่ยคือถูกต้องเลย
ก็ถ้าเป็นแบบนี้
อ๋อครับ อันนี้คือโอ้รากเต็มเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับนี่ตัดเลย ครับ โอ้นี่สำหรับไว้สำหรับทำทำกิ่งตอนโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ก็ต้นหนึ่งนี้อันนี้ตัดไปแล้วซีกหนึ่งตัดไป
ครับ
ตอนรุ่นนี้น่าจะประมาณสี่ห้าสิบกิ่งมั้ง
อันนี้
ต่อต้น
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณสามสามปีเพราะมะเดื่อที่เนี่ยผมเล่นมารวมๆประมาณสี่ปีเองเพิ่งจะ
โอ้ถือว่าสม ครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะ
เพิ่งจะเริ่มปลูก
ครับ โอ้ นี่มีทั้ง ฝรั่งชวนชม มะเดื่อ โหครบ ครบจริง ไอตัวอิลักกี้เนี่ยมัน ก็เท่านี้ใช่ไหมครับตัวตัวตัวผลเขาอะครับ
ใช่
อันนี้เป็น กิ่งตอนอิลักกี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ สมบูรณ์มากถ้าเทียบกับ ที่เคยเห็นนะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ กิ่งละ แปดสิบบาท เพราะใบเขาใหญ่มาก จริงๆถ้าเราทำลูกให้มันห่างกว่านี้มันจะใหญ่กว่านี้ไหมครับหมายความว่าเราปิดปิดลูกก็คือจะเท่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่ ใช่ขนาดไซส์ไซส์เขาคือไซส์นี้
อ๋อคือไซส์นี้เลย
ถ้าสมบูรณ์แล้วมันคืออาจจะใหญ่เต็มที่ไม่มันก็สมบูรณ์อยู่แล้วใหญ่กว่านี้ไหมจะไม่ใหญ่กว่านี้
มันจะไม่เหมือนพวกผลไม้อื่นอย่างลำไยอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ทำให้มันแบบ น้อยลงเนี่ยก็เหมือนเป็นการเร่ง
ใช่ลำไยมันคือหนักแต่ถ้าไว้เยอะหนักขนาดกิ่งหักตัวนี้มันแบกน้ำหนักตัวมันเองได้
เร่งลูกมันในตัว อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ามันมันใหญ่กว่านี้ไหมมันไม่ใหญ่กว่านี้แต่อาจจะใหญ่กว่าถ้าถามว่าส่วนผมลูกใหญ่ ส่วนอื่นไหมอาจจะใหญ่กว่าเพราะความสมบูรณ์ต้นมาก
อ่าใช่ใช่ความสมบูรณ์ความสมบูรณ์มาก
เอามาเทียบกันเนี่ยต้นไม่สมบูรณ์มันลูกมันไม่ใหญ่แน่นอน
อันนี้ก็คืออันนี้คือลูกปกติของของอิรักกี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ถามว่าถ้าใหญ่กว่าไหมผมว่าผมน่าจะใหญ่กว่าเพราะความสมบูรณ์ผมอาจจะมากกว่า
ครับ นี่คือ พอเขาสุกปั๊บก็จะเป็นสีดำเลย ก็จะ
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาหาผมหาลูกกินไม่ได้หรอก
หวานน่ากิน <laughs>
ลูก